เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้ฮะเราก็อยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้ผมจะอ่าผมจะ ไป ลงรังผึ้งนะครับผมลงรังผึ้งในที่นี้คือผมจะ ลงให้ได้สองครั้งภายในหนึ่งรอบนะฮะว่าเราจะทำได้หรือเปล่าผมได้ทำการอัพ เวลาเพิ่มมาเป็นเอ้ยไม่ใช่อัพ speed ในการวิ่งเพิ่มมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วผมก็จะอัพเวลาอีกอัพเลยนี่ ผมจะลงมดเอ้ยผมจะลงรังผึ้งเนี่ยได้เจ็ดนาทีสิบวินะฮะจากเดิมหกนาทีห้าสิบวินะเพิ่มมาประมาณ สิบ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบวิเหรอมันจะทันเหรอ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เราลง หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะเอาของออกมาสองอย่างได้หรือเปล่าซึ่งแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเขายังไม่ปรับใหม่นะครับผมเราลงไปหนึ่งครั้งเราเอาของออกมาสองอย่างได้ก็จะได้ของสองอย่าง ในการลงหนึ่งครั้งใช่ไหมแต่ตอนนี้เหมือนเขาปรับใหม่แล้วคือถ้าเราลงหนึ่งครั้งแล้วแล้วเราเอาของออกมาสองอย่างเนี่ย เราก็จะเสียการลง ไปสองครั้งเออซึ่งมันไม่มีประโยชน์เลยผมก็เลยไม่ทำตั้งแต่เขาปรับใหม่มาเออแต่ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรจะทำแล้วลองทำดูแล้วกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะ อืม เดี๋ยวเราลงเลยแล้วกันผมจะเอาอะไรดีอะเอา เอาผึ้ง เอาผึ้งกับเรซินแล้วกันเนาะมีช่องว่างไหมโอเคมี ผมจะเฮ้ย เดี๋ยววะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอไปฆ่า ไอ ไอ แมงตดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไม่งั้นเราจะ summon ผึ้งไม่ได้อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชม การลงรังผึ้งครั้งนี้ผมจะต้องไม่ชนอะไรเลย แล้วก็ ต้องทำความเร็วให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มามาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะไป ผมจะเอาผึ้งตัวหนึ่ง กับอะไรวะกับเรซินเออต้องจำไว้เดี๋ยวเข้าไปแล้วลืม ผมต้องทำความเร็วนะฮะ เท่าที่จะทำได้แล้วก็ต้องไม่ชนด้วยดิ มันยากตรงที่ไม่ชนดิ ไอ้ทำความเร็วนะผมทำได้อยู่แล้ว แต่ไม่ชนนะผมต้องตั้งใจแบบสุดๆแล้วก็เลิกโม้ไปก่อนเดี๋ยวกูโม้อยู่เนี่ย ขอเล่นเงียบๆ เออเออ ตรงนี้อยากฝ่านะแต่คิดว่ามันน่าจะชน เฮ้ย เวนเอ้ย ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งก็สิบวิเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราใจเย็นก่อนครับเราใจเย็นก่อนชนแค่ครั้งเดียวอาจจะรอดได้ อาจจะรอดได้ มันจะพอเหรอวะเจ็ดนาทีสิบวิเนี่ย คิดว่ามันพอไหมสำหรับการเอาเอาสองอันในครั้งเดียวผมว่ามันไม่พอว่ะ ผมว่ามันไม่พอแน่มันต้องอัพอีกขั้นหนึ่งแน่นอนอ่ะมัน มันถึงจะได้อ่ะอู้ชน โอ้โห สองครั้งแล้วครับที่ผมชน สองครั้งแล้วคุณผู้ชม ผมว่าไม่น่าได้ว่ะ พลาดไปสองครั้งเลย แต่เคยได้ยิน น้องเขาบอกว่าเขาไปดูคลิปฝรั่งเขาลงมา เขาชนแค่สองครั้งเอง แต่เราต้องไม่ชนอีกเลยนะ ผมต้องเหลือสามนาทีอ่ะเอาของชิ้นแรกออกไปผมต้องเหลือประมาณสามนาทีขึ้นอ่ะ มันถึงจะผ่าน สามนาที ไม่น่าเหลือสามนาทีอ่ะแต่ มาต้องลองอ่ะแต่ต้องลองอ่ะ โอ้ย อุปสรรคก็เยอะผมพลาดอ่ะรอบแรกเราเสียฟรีๆเลยอ่ะเราเราชนฟรีๆแบบไอ้นั่นมันมาบังอ่ะผมแคปแมงตดอยู่ผมลืมอ่ะผมน่าจะรอให้มันแคปเสร็จก่อนค่อยลงมา เออผมก็ลืมคิดไป เราไม่น่าออกไปทันอ่ะสามนาทีที่เหลือ น่าจะเหลือสองนาทีกว่าแต่จะลองกลับเข้ามาดูอีกรอบนึงนะว่ามันจะทันหรือเปล่า แต่ผมลองคำนวณดูอ่ะผมว่ามันมันไม่ทันอ่ะผมต้องอัพเวลาเพิ่มอ่ะผมลองคำนวณดูแล้วนะ เพราะว่าผมทำเวลาสูงสุดอยู่ที่ สองนาทีเท่าไหร่นี่แหละแต่ว่าถ้าบวกอีก บวกอีกบวกอีกยี่สิบวิตอนที่ผมยังไม่อัพเวลาเพิ่มอ่ะมันไม่ถึงสามนาทีเลยที่ผมออกไปได้อ่ะโดยที่ไม่ชนเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแต่ต้องลองอ่ะไม่ลองมันไม่รู้อุ้ย ตอนนี้ก็สามนาทีแล้วนะ แต่ถ้าไม่ชนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องลองออกไปได้ก่อน ถ้ามันไม่ได้ก็ ลองบวกไปอีกสักยี่สิบวินะว่ามันจะเหลือเวลา อีกเท่าไหร่เดี๋ยวให้เราออกไปตรงนี้เสร็จก่อน ผมชนแค่สองทีเองนะ มันจะทันไหม ไม่น่าหรอก ไม่น่าได้หรอก บวกไปอีกยี่สิบก็เหลือสองนาทีห้าสิบกว่า สองนาทีห้าสิบกว่าวิ ทันเหรอวะ ไม่ทันหรอก สองนาทีห้าสิบกว่าวิในการวิ่งกลับไปกลับมา มันต้องสามนาทีขึ้นน่ะ ลองดูฮะ อย่างน้อยก็ เอาอย่างเดียวก็ได้ ไม่ทันหรอกครับผมว่า แต่อ่ะ มันได้มาถึงขนาดนี้แล้วเนาะ มันก็ต้องลองอ่ะ ให้รู้กันไปเลย โห ดูเวลาที่เหลือครับ ยากมากอะ ถ้าบวก เอ แต่ถ้า ถ้าเราไม่ชนเลยอะ ผมว่ามีสิทธิ์ทันนะ ถ้าเราไม่ชนเลยมีสิทธิ์ทันอะ <coughs> ไม่แน่หรอกว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ถ้ามีปาปิก้า อุ๊ย อุ๊ย เอ้ย เกือบชน ไม่แน่หรอก ผมอาจจะทันก็ได้ ใครจะไปรู้ โอ้ย เราอย่าดูเวลาฮะ เราอย่าดูเวลาเลย มันจะกดดันตัวเอง เราต้องทำให้ดีที่สุด อื้อหือ ถ้าผมทันรอบนี้นะ ถ้าผมวิ่งมาแล้วเข้าได้พอดีเนี่ย อื้อหือ จะเป็นอะไรที่ perfect perfect อะต้องนิ่งฮะ ใจต้องนิ่งฮะ โอ้โห แต่เหลือบดูเวลาแล้ว ทำใจละ มันไม่ทันละ ยี่สิบวิว่ะ ไม่ทันน่ะ ชัวร์ป้าบเพอจากประสบการณ์ที่ผมลงรังผึ้งมาแบบโชคโชน เนี่ย ไม่ทันแล้ว เฮ้ย แต่ถ้าเราไม่ชนน่ะ มีสิทธิ์ทัน มีสิทธิ์ทันนะ อ่ะ คุณผู้ชม ไอ้นี่มันยังอยู่ว่ะ ผมเอาออกมาได้หนึ่งอันนะเมื่อกี้ แต่ว่ามันก็ ผมว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทันนะ ถ้าผม เอ่อ เขาเรียกอะไร ถ้าผมไม่ชนเลย มันมีสิทธิ์ที่จะทัน ผมจะลองอีกรอบนึงนะ โดยที่ไม่ชนเลย จะพยายามแล้วกัน มา เออ เหลืออีกสองครั้งพอดีเลย มา ไม่ชนเลยเนี่ย มันมีสิทธินะ แต่มันมาเสียเวลาตรงเนี้ยถ้าวิ่งมาแบบแต่ว่า ทุกอย่างต้องเป็นใจด้วยแบบ พวกไอ้ล้อหมุนอะไรเงี้ยต้องแบบเข้าล็อกพอดีเลยเราวิ่งมาปุ๊บเข้าได้ปั๊บเลยอะไรเงี้ย อืมแต่ถ้าอัพเวลาอีกเลเวลนึงอ่ะผมว่ายังไงก็ได้ครับสองครั้งอ่ะ ลงหนึ่งครั้งเอาสองอย่างยังไงก็ได้ถ้าอัพถ้าอัพเวลาอีกเลเวลหนึ่งตอนนี้นะแต่ มันจะบวกอีกกี่วิวะผมก็ลืมดูเลยอ่ะ แต่คิดว่าน่าจะบวกเยอะอยู่ แต่เราค่อนข้างเสียเวลานะรอบนี้เพราะเราต้องรออะไรมากมาย ต้องรอนู่นรอนี่ปกติเราวิ่งฝ่า แต่ว่ามันจังหวะมันไม่เป็นใจไง จังหวะมันไม่เป็นใจนี่ไงเห็นไหมต้องรออีกแล้ว จังหวะแบบนี้มันไม่เป็นใจอ่ะ เรายังไม่ชนใช่ไหมผมเออ แต่ทำไมเวลาดูมันเหลือน้อยกว่าปกติ มันดูเหลือน้อยมาก ปืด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  ห้านาทีสามสิบหกวิ หรือไม่ถ้าอัพวิ่งเร็วอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าต้องเวลายังไงก็ต้องเวลา ยังไงก็ต้องอัพเวลาเพิ่ม ถึงจะชัวร์เลยนะ โอ้ยชนไปแล้วหนึ่งที แย่ละ อ่ะชนหนึ่งทีไม่เป็นไรลบแค่สิบวิ ถ้ามันไม่ผ่านเดี๋ยวเราค่อยสรุปแล้วกัน สรุปว่าถ้าบวกไปอีกสิบวิเนี่ยมันจะได้แค่ไหน แต่เมื่อกี้ก็ บวกไปอีกยี่สิบวิก็ไม่น่าจะผ่านอยู่ดีนะ จากที่ผมวิ่งไปได้ไกลสุดอะ ประมาณ มันก็ไม่น่าจะผ่านอะ ถ้า ถ้าบวกไปอีกยี่สิบวิจากที่ผมชนอะสองครั้งเออบวกไปยี่สิบวิ ก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าผ่านได้อะ เอาเรซินไปก่อนรอบนี้ ผมก็ไม่รู้จะทำทำไมเหมือนกัน <laughs> เออ ลงทีละรอบก็ดีแหละ แต่ก็มันจะทำให้เราประหยัดเวลาในการลงขึ้นนะ แต่ว่าข้อเสียของมันคือ มันจะต้องเอาของที่ไม่ซ้ำกันออกไปอ่ะ มัน มันไม่ work เฮ้ย เหลือสามนาทีแล้วอ่ะ ผมต้องออกไปเหลือสามนาทีอ่ะ มันถึงจะผ่าน เนี่ยมันต้องวิ่งฝ่าได้แบบนี้เลย คือวิ่งมาปุ๊บ ทุกอย่างมันต้องตรงล็อกพอดีเนี่ย มันถึงจะผ่านได้ ถ้าเราอัพเวลาประมาณนี้นะ มา ไม่แน่หรอก โอ้ย เฮ้ย สองนาทีห้าสิบกว่าวิ มันก็เกือบสามนาทีเลยนะ เอาจริงนะ บวกไปอีกสิบวิก็เกือบสามนาทีเลย โอ้ย แต่ว่าเนี่ยเนี่ยมันมาเสียเวลาไอ้แบบเนี้ย โอ้ย เฮ้ย ต้องลองว่ะ ต้องลอง ต้องลอง แต่เวลาก็ไม่ต่างจากเมื่อกี้เลยนะ โอ้ย คือรอบนี้มันช้ามาก รอบนี้ช้ามากครับ บอกตามตรงเลยว่าช้ามาก เวลาไม่ต่างกับเมื่อกี้เลย ทั้งๆที่ชนแค่ทีเดียว ไม่น่าได้หรอก เห็นไหม มัน มัน มา มาเสียเวลาแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เราเสียเวลาเพิ่มขึ้นอีกอะเนี่ย เราต้องรอทุกที่เลยอ่ะ เราต้องรอทุกที่เลยที่มีอุปสรรคอ่ะ ถ้ามันไม่ต้องรอแล้วแบบมันวิ่ง วิ่งปึ๊บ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 ไปได้แบบเข้าล็อกอ่ะ มันจะแจ่มมากเลย เนี่ย เห็นไหม เราก็ต้องรออีก หนึ่งนาทีครึ่งแล้ว กว่าจะไปถึงตรงนู้น เมื่อกี้เราออกมาที่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ เราวิ่งออกมา แต่ตอนนี้หนึ่งนาทีกว่าๆ ลองดูมา มา ก็เวลาประมาณนี้แหละเนาะเออ มันต้องเนี่ย มันต้องเข้าล็อกแบบนี้ โห แต่ไม่ถึงนาทีแล้ว เดี๋ยวไปมองมันเวลา ถ้าเราไม่ชนก็จะบวกไปอีกสิบวิอีกสี่สิบวิเฮ้ยมันมีสิทธิ์ทันนะ ยี่สิบห้าวิว่ะ เฮ้ย เข้าแก๊ปอุ๊ยสิบเก้าวิสิบแปดวิ ไม่ทันแล้ว ถ้าบวกไปอีกสิบวิก็ไม่น่าทันอยู่ดีครับอืม บวกไปอีกสิบวิก็ไม่น่าทันถ้าเราไม่ชนเลยอ่ะ เรียบร้อยฮะ ผมสรุปเลยนะ มันทำได้นะ ในการอัพเลเวลสอง สองอย่างแต่ แต่เงื่อนไขมันคือต้องเป็นอย่างที่ผมบอกอะทุกอย่างมันต้องเข้าแก๊ปหมดอะ คือถ้าอยากจะทำได้แบบชัวร์จริงอะอัพเวลาไปอีก นี่อัพเวลาไปอีกผมว่าได้ชัวร์ยังไงก็ได้ อัพเวลาเพิ่มอีก เลเวลหนึ่ง ได้แน่นอนเดี๋ยวเราไปเอาเรซิน เพราะว่า ผมดูแล้ว รอบแรกใช่ไหมที่เราไม่ทันเพราะว่าเราชนสองครั้งแต่ว่าถ้าออกมาแล้วอ่ะ มันก็ถึงถึงประมาณเท่าๆกันเลยนะถ้าบวกยี่สิบวิมันก็ไม่น่าทัน รอบที่สองก็ถ้าบวกอีกสิบวิถึงตรงนั้นมันก็ไม่ทันอยู่ดีแต่รอบที่สองคือเราช้ามาก ยอมรับเลยว่าช้ามากๆเพราะว่าผมสามารถทำได้เร็วกว่านี้แต่ทุกอย่างต้อง ต้องเข้าล็อกพอดีอะถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้ใน ในเลเวลสอง วิ่งเร็วกับเวลาเลเวลสองผมว่ามันทำได้ แต่ทุกอย่างมันต้องเข้าล็อกพอดีเป๊ะๆเลยคือ อืมมันมันต้องเป๊ะมันต้องเป๊ะเกินไปอ่ะเออมันต้องเป๊ะมากๆมันถึงจะได้ <laughs> เออแต่ว่าอันนี้ อันนี้แบบ ถ้าจะเอาให้ให้ชัวร์ต้องอัพเวลาเพิ่มอีกแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะชัวร์หรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ถ้าถึงตรงนั้นใช่ไหมบวกอีกยี่สิบวิ เดี๋ยวนะ ถ้าบวก ถ้าอัพอีกเนี่ยมันก็จะบวกมาอีกยี่สิบวิ ก็เกือบเกือบเกือบจะไม่ทันอยู่ดีอ่ะคือมันก็ต้องเป๊ะอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวถ้าอัพ อัพไอ้นี่ เวลาเพิ่มได้แล้วเดี๋ยวจะมาลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ไม่ผ่านนะครับผม อืมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ช่องนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย